สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหก เป็นวันสำคัญทางศาสนาอีกวันหนึ่งนะครับ วันที่พระพุทธเจ้า ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานในวันเดียวกัน ตอนเช้าก็ไปวัดนะครับ เมื่อเช้าก็ไปทำบุญที่วัด โอ้ คนเยอะมาก วันหยุดด้วย แล้วก็เป็นวันพระใหญ่ด้วยนะครับ คนเยอะมาก แต่วันนี้ท่าน เจ้าวาดติดภารกิจ <laughs> สังฆาธิการวันนี้น่าจะไปรวมกันอยู่ที่พิธี ปลูกต้นศรีมหาโพธิ์ของในหลวงนะครับ ในหลวงพระราชทานต้นศรีมหาโพธิ์มาปลูกทุกจังหวัด ทุกคน <laughs> ทั้งฆราวาสทั้งพระนะครับ ที่มีสมณศักดิ์ พระที่มีสมณศักดิ์ก็ก็ไป อยู่ในพิธีนะครับ วันนี้ท่านเจ้าวาดก็เลย ไม่ได้มา ท่านรองเจ้าวาด ทำหน้าที่ เป็นหัวหน้าคณะสงฆ์สวดวันพระแทนนะครับ ก็ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับ อย่างเงี้ยครับ ใครไม่อยู่ก็ต้องมีตัวตายตัวแทนนะฮะ เพราะว่า อาจจะติดภารกิจบ้างไม่ว่างบ้างก็ต้องมีตัวแทนนะครับ คนเยอะครับ คนเยอะ วันนี้ก็ ทำบุญเสร็จนะฮะ ก็มีภารกิจต่อคือ ไปเลือกตั้งนายกเทศมนตรีกับสมาสภาสมาชิกสภาเทศบาล <laughs> วันนี้เขากำหนดให้เป็นวันเลือกตั้งนะครับ นายกเทศมนตรี ที่หมดวาระโอ้ทั่วประเทศเลยนะวันนี้นะครับ ในวันนี้ก็กิจกรรมเยอะนิดนึงนะไปวัดตอนเช้านะครับ แล้วก็ไปเลือกตั้ง ไปเลือกตั้งมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวรูปมาฝาก แล้วก็ ตอนเย็นเขาจะมีเวียนเทียนนะก็คงไม่ไปแล้วครับนะสวดมนต์อยู่บ้านนะฮะ ก็เป็นปกติของเราตามนั้นนะครับ ก็กิจกรรมเยอะหน่อย วันวิสาขบูชานะครับ ไปวัดก็นั่งคุยกับน้องสาวน้องสาวไปวัดด้วยกันทุกวันพระ ทั้งตอนที่ท่านรองเจ้าอาวาสได้ เล่าให้ฟังถึงวันวันนี้นะครับความสำคัญของวันนี้นะฮะ วันประสูติตรัสรู้ปรินิพพานน้องก็บอกว่า เนี่ยไปดู ตามรอยตามรอยสถานที่ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานของพระพุทธเจ้าที่ประเทศอินเดียนะ ก็ไปมาแล้วเขาบอกเนี่ยมีจริงทุกอย่างเลยไม่ใช่แค่ตำนานเรื่องเล่าแต่ทุกอย่างที่ที่ เรา มาให้ความรู้กันนะหรือว่าอยู่ใน ตำราเรียนประวัติ พุทธประวัติ <laughs> มีจริงมีจริงทุกอย่างนะเล่าให้ฟัง จริงๆแล้วเรื่องของไป ดูสถานที่ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานของพระพุทธเจ้าเนี่ย มีน้อง ก็เรียกว่าเป็น ลูกน้องสนิทมากนะคนหนึ่งนะครับทำงานด้วยกันเหมือนจะเป็นเลขาแหละนะฮะก็ตอนทำงานภาคเอกชนเนี่ย เขาก็อยู่ในแนวเนี้ยนะครับ แล้วเขาก็ชวนไปชวนไป เขาบอกว่าพี่ต้องไปเลยอย่างพี่เนี่ยต้องไปดู ระดับนี้แล้ว <laughs> สนใจแบบนี้แล้วต้องไปนะครับ เราจะเขาเข้าไปเข้าไป ผมก็อยากไปมากนะอยากไปมากนะ แต่ให้คำตอบเขาว่าโอ้ พี่ก็อยากไปนะแต่กลัว อย่างเดียวคือเรื่อง อาหารการกินท้องไส้เนี่ยเพราะเราไม่ได้เหมือนชาวบ้านเนาะนะครับ ท้องเสียขึ้นมานี่ก็จะทำให้เดือดร้อนทั้งทริปไหม แล้ว ทานอะไรเข้าไปผิดอย่างที่ไม่เคยนี่นะโอ้ มันจะเป็นเรื่องทรมาน มันจะเป็นทรมานทัวร์ นะครับก็ยังไม่อยากจะไป ทรมานขนาดนั้นนะฮะ นี่ก็ต้อง อย่างเงี้ยครับก็เลย ต้องดูนะต้องดู ความพร้อมสภาพร่างกายเราเราจะไปเขาได้เปล่าจริงๆก็อยากไปอยากไปนะ แต่ถ้าไป ดูแล้วถ้าเกิดอย่างเรานี่นะไปนะโอ้เดือดร้อนแน่นอน เรื่องท้องเรื่องไส้นี่นะ <laughs> เดือดร้อนแน่นอนนะครับ ก็เลยฟังเขาเล่าเอาฟังเขาเล่าดีกว่านะครับ เขาก็ไปมาเขาก็เอา มาเล่าโอ้ยปลื้มปิติปลื้มปิติคนไปเห็นแล้วก็จะ เกิด ความ อะไรอะความซาบซึ้งอะความซาบซึ้ง ไปอยู่ในสถานที่จริง ที่ท่านประสูติจริง ที่ท่านปรินิพพานจริงอะไรเนี่ยนะ ครับก็เป็น เกร็ดของวันวิสาขบูชา นะครับ เย็นนี้น่าจะทราบผลเลือกตั้ง น่าจะสัก สองทุ่มนะเขาบอกนะ ก็ แค่ใน ชุมชนเล็กๆเนี่ยอย่างที่อาศัยอยู่เนี่ยนะครับ ก็เป็นเทศบาลไม่ได้ใหญ่โต แต่ก็มีการแข่งขันที่ เรียกว่าดูเดือดอยู่นะดูเดือดอยู่นะครับ เราก็รู้จักกันทั้งคู่นะฮะ แต่ว่าก็เลือกคนมาทำงานนะครับเพราะว่าเทศบาลนายกเทศมนตรีสมาชิกสภาเทศบาลเนี่ยอยู่อยู่ใกล้ชิด กับ คนนะอยู่ใกล้ชิดกับประชาชนจริงๆนะครับ คงจะมีเรื่อง คุยให้ฟังประมาณนี้นะครับว่า วันพระก็ไปไหนมาบ้างนะครับ อาทิตย์ที่แล้วก็ ไม่อาทิตย์ที่แล้วอ่ะเมื่อวานเลยนะเมื่อวานจริงๆเมื่อวานก็อยู่ในช่วงอาทิตย์ที่แล้วนะก็ไปทำฟัน รักษารากฟัน ซึ่งการทำฟันนี่เป็นเรื่อง <laughs> เป็นเรื่องสนุก <laughs> ต้องมองว่าเป็นเรื่องสนุกนะแต่มันมาราธอนมาก อยู่กับหมอฟันมา น่าจะ เกินปีแล้วไปมาไปมานอนอ้าปากจน ชิน กับเก้าอี้ทำฟันนะเมื่อวานรักษารากฟัน เนื่องจากว่า จริงๆเริ่มต้นจากฟันบิ่นเนี่ยนิดเดียว หมอไปดูก็บอกโอ้ ต้องรักษารากฟันต้องครอบต้องอะไรก็มี ไปตามโปรเซสเขาแหละ <laughs> นะครับก็ต้องว่าไปตามนั้นนี่ก็ ผ่านการเจ็บปวดมาหลายรอบนะแต่ก็ดีก็ต้องทำนะเพราะว่า ถ้าเคี้ยวอาหารเข้าไปไม่ได้นี่ก็จบแล้วระบบย่อยอาหารซึ่ง เซนซิทีฟมากอยู่แล้วเนี่ยนะเริ่มต้น ไม่ค่อยดีเนี่ยนะก็ก็จะ ไปกันใหญ่นะไปกันใหญ่ก็ต้องเริ่มต้นให้ดีนะครับ ก็เป็นเรื่องปกติฮะใช้อะไรมามากแล้วนะอายุขนาดนี้ใช้มาเยอะขนาดนี้ก็ต้องมีเสื่อมไปธรรมดานะครับ ตามสภาพนะ ครับก็ คุยกันแค่นี้นะครับเอา เรื่องที่ผ่านมามาคุยกันนะครับ เรื่องของ การปฏิบัตินะก็ยังอยู่ในแนวเดิมนะครับคือการ รู้สึกตัวมีสติอยู่กับตัว อยู่เสมอนะ สติจะมีเมื่อเราไม่ส่งใจไปข้างนอกนะฮะ ทำไมเรา จะทำได้ในเรื่องเรื่องของการไม่ส่งใจไปข้างนอกเราก็ต้องอยู่กับตัวเอง อยู่กับตัวเองอยู่ตรงไหนก็อยู่กับลมหายใจของตัวเองนะฮะเพราะเราต้องหายใจ <laughs> เราต้องหายใจนี่เป็นโอ้โหกุศโลบายที่แบบชาญฉลาดมาก เราต้องหายใจดังนั้นเนี่ย สิ่งที่ เกิดขึ้นตลอดเวลา ระหว่างเรามีชีวิตอยู่ก็คือการหายใจ และการหายใจก็มีการหายใจเข้าหายใจออกแค่นี้เองไม่ต้องไปดูเรื่องของสถานะของการเคลื่อนไหวเยอะมากมายเลย ดูความรู้สึกตอนหายใจเข้าเนี่ยสัมผัส ปลายจมูกลมเข้าไปถึงไหนแล้วนะครับออกมายังไงนะครับแผ่วยังไงหนักยังไงเบายังไงละเอียดแค่ไหน นะนั่นคือการอยู่กับตัวเองที่ ดีที่สุดแล้วก็ เป็นการเรียกสติ ที่ง่ายที่สุด แต่ว่า สิ่งที่จะทำให้เราเผลอเพลินเนี่ยมันก็เยอะแยะมากมาย <laughs> นะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลา รู้เมื่อไหร่ก็ กลับมาอยู่ที่ลมหายใจผมพูดเสมอว่าลมหายใจคือบ้านคือบ้าน กลับบ้านกลับบ้านลมหายใจ แม้แต่ จุดสุดท้าย ของการรู้สึกตัวเนี่ย ก็ควรจะต้องอยู่ ที่บ้าน คือที่ลมหายใจนะครับแต่จะทำอย่างนั้นได้ต้องฝึก จนชินเรียกว่าเป็นอาจินกรรมอ่ะ เกิดอะไรขึ้นปั๊บมันจะกลับมาเองโดยอัตโนมัติต้องฝึกจนเป็นแบบนั้นนะครับไม่ต้องคิด มาเองเลย สิ่งที่เป็นอัตโนมัติในใน ในความรู้สึกของเรานี่มีเยอะนะมีเยอะ แต่แต่ส่วนใหญ่มันจะอัตโนมัติไปในทางที่เรา ประทับใจในทางลบอะ <laughs> ในทางที่ไม่ดี ในทางที่เราไม่ลืมอะ มันจะอัตโนมัติไปแบบนั้นมันจะวิ่งไปทางที่ ติดใจอย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องปลดล็อกผมใช้คำว่าปลดล็อก ต้องปลดล็อกเส้นทางนั้น ไม่งั้นเราจะไปอบายอ่ะต้องปลดล็อกเส้นทางนั้นแล้วสร้างเส้นสร้างเส้นทางใหม่ซึ่งเป็นเส้นทาง ความเคยชินที่ไปในทางดีนะครับคือกลับมาอยู่ที่ลมหายใจ เสมอ ไม่ว่าจะเกิดเหตุวิกฤตอะไรก็ตามในชีวิต กลับมาที่ลมหายใจก่อน นั่นนั่นคือทางปลอดภัยที่สุดที่ผมคิดนะแล้วก็ทำมาแบบนั้นนะครับก็พยายามฝึกมาแบบนั้นนะได้บ้างไม่ได้บ้าง ตามสภาพนะ แต่คิดว่าทางนี้ถูกแล้วนะครับครับ ก็แชร์กันนะครับ ว่า เราคิดยังไงนะเราควรจะทำอย่างไรเกิดมาแล้วมีชีวิตอยู่แล้วนะฮะควรจะ ไปในทางไหนนะครับบางที เนี่ยคุย เรื่องของความเจ็บ ความแก่ความตายนะอ๋ออาทิตย์ที่แล้วก็ไปงานศพมาด้วยงานพระราชทานเพลิงศพนะ ก็ท่านก็เป็นอาจารย์นะแล้วก็ อายุเยอะแล้วนะครับ แต่ลูกๆเนี่ยก็ ไม่สามารถที่จะตั้งรับความเปลี่ยนแปลงนี้ได้นะก็จะเสีย เสียเซลล์ไปนิดนึง <laughs> จิตตกนะครับ นั่นคือสิ่งที่เราต้อง คิดเสมอว่าทุกคนก็ต้องเจอนะเรื่องของการสูญเสียพลัดพรากนะครับ ก็ต้องเตรียมไว้ไม่เราพลัดพรากคนอื่นพลัดพรากไปจากเราเราก็พลัดพรากไปจากคนอื่นแหละ ไม่รู้จะ พลัดเป็นพลัดตายก็ไม่รู้แต่มันก็ต้องสุดท้ายมันก็ต้องพลัดพรากกันอยู่ดี ก็ต้องรู้ธรรมชาติข้อนี้ไว้ แล้วก็เตือนตัวเองเสมอเสมอนะครับ ครับ ว่าจะจบตั้งนานแล้วพอพูดเรื่องนี้ก็ยาว <laughs> นะครับครับก็ฝากกันไว้นะครับ เป็น อะไรที่ต้องคิดไว้เสมอนะครับในวันพระใหญ่วันนี้ครับก็ขอให้ทุกคน มีความสุขนะครับนี่อยู่ในเส้นทางของ ธรรมะนะอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องนะครับแล้วชีวิตก็จะไปใน ทางที่ดีนะครับครับขอบคุณที่ติดตามกันครับสวัสดีครับ